ให้นักศึกษาเปิดหนังสือ วิสุทธิมรรค ปัทโมภาโค หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่ ตัถะ จิตเตกคตาเป็นต้นไป นับขึ้นไปบรรทัดที่เก้า เริ่มตั้งแต่จิตตะจิตตัถะจิตเตกคตาเป็นต้นไป ในองค์ห้านั้น จิตเตกคตา พระผู้มีพระภาคเจ้า มิได้ทรงชี้ไว้ ในปาฐะว่า สวิตกังสวิจารัง นี้ก็กินอยู่ ถึงอย่างนั้น จิตเตกคตาก็ นับเป็นองค์ได้แท้ เพราะตัดไว้ในวิภังค์อย่างนี้ว่า คำว่าฌานคือวิตก วิจารปีติสุขจิตเตกัคคตา ดังนี้ แท้จริงอุเทศ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงธรรมด้วย อธิบายใด อธิบายนั้นนั่นแล เป็นอันพระองค์ได้ทรงประกาศแล้ว ในวิภังค์ ส่วนวินิจฉัยในสองบทว่า ปฐมฌานมีความงามสามประการ ถึงพร้อมด้วยลักษณะสิบนั้นดังนี้ ความที่ปฐมฌานมีความงามสามประการ บัณฑิตพึงทราบ โดยจัดเป็นเบื้องต้น ท่ามกลางที่สุดและ ความที่ฌานนั้นถึงพร้อมด้วย ลักษณะสิบ ก็พึงทราบโดยเป็นลักษณะแห่งเบื้องต้น ท่ามกลางที่สุด เหล่านั้น นั่นแล พระบาลีในเรื่องนี้ มีดังนี้ ปฏิปทาวิสุทธิ เป็นเบื้องต้นแห่งปฐมฌาน อุเปกขานุพรูหนา เป็นท่ามกลางแห่งปฐมฌาน สัมปหังสนา เป็นที่สุดแห่งปฐมฌาน ในข้อว่า ปฏิปทาวิสุทธิเป็นเบื้องต้นแห่งปฐมฌาน นั้นถามว่า ลักษณะแห่งเบื้องต้นมีเท่าไร ตอบว่าลักษณะแห่งเบื้องต้น มีสามคือ จิตหมดจดจากอันตรายแห่งปฐมฌานนั้นหนึ่ง เพราะความที่ หมดจดแล้ว จิตย่อมดำเนินไปสู่ สมถนิมิตอันเป็นสายกลางหนึ่ง เพราะความที่ดำเนินไปแล้ว จิตย่อมดิ่งไปในสมถะนั้นหนึ่ง ข้อที่จิตหมดจดจากอันตรายก็ดี ข้อที่เพราะหมดจดแล้ว จิตย่อมดำเนินไปสู่สมถะนิมิต อันเป็นสายกลางก็ดี ข้อที่เพราะดำเนินไปแล้วจิตย่อมดิ่งไปในสมถะนั้นก็ดี นั่นเป็นปฏิปทาวิสุทธิ เป็นเบื้องต้นแห่งปฐมฌาน นี้เป็นลักษณะสามแห่งเบื้องต้น เพราะเหตุนั้นจึงกล่าวว่า ปฐมฌานเป็นคุณมีความงามในเบื้องต้นด้วย ถึงพร้อมด้วย ลักษณะสามด้วย ในข้อว่า ความเพิ่มพูนแห่งอุเบกขาเป็นท่ามกลางแห่งปฐมฌาน นั้นถามว่า ลักษณะแห่งท่ามกลางมีเท่าไหร่ ตอบว่า ลักษณะแห่งท่ามกลางมีสาม คือ พระโยคาวจรย่อมเพ่งดูอยู่เฉยๆซึ่งจิตที่หมดจดแล้วหนึ่ง ย่อมเพ่งดูอยู่เฉยๆซึ่งจิตที่ดำเนินสู่สมถะแล้วหนึ่ง ย่อมเพ่งดูอยู่เฉยๆ ซึ่งความตั้งมั่นโดยความเป็นหนึ่งแห่งจิตหนึ่ง ข้อที่พระโยคาวจรเพ่งดูอยู่เฉยๆ ซึ่งจิตที่หมดจดแล้วก็ดี ข้อที่เพ่งดูอยู่เฉยๆ ซึ่งจิตที่ดำเนินสู่สมถะแล้วก็ดี ข้อที่เพ่งดูอยู่เฉยๆซึ่งความตั้งมั่นโดยความเป็นหนึ่งแห่งจิตก็ดี นั่น เป็นความพอกพูนแห่งอุเบกขา เป็นท่ามกลางแห่งปฐมฌาน นี้เป็น ลักษณะสามแห่งท่ามกลาง เพราะเหตุนั้น จึงกล่าวว่าปฐมฌาน เป็นคนมีความงามในท่ามกลางด้วย จึงพร้อมด้วยลักษณะสามด้วย ในข้อว่าความร่าเริงเป็นที่สุดแห่งปฐมฌานนั้น ถามว่า ลักษณะแห่งที่สุดมีเท่าไร ตอบว่า ลักษณะแห่งที่สุดมีสี่ คือ ความร่าเริงย่อมมี เพราะ ความร่าเริงย่อมมี ด้วยหมายว่า ธรรมทั้งหลายที่เกิดในฌานจิตนั้นมีความเป็นไปไม่ล่วงเลยกันหนึ่ง ความร่าเริงย่อมมี เพราะอรรถว่า อินทรีย์ทั้งหลายมีรสเป็นอันเดียวกันหนึ่ง ความเรื่องความร่าเริงย่อมมีเพราะอรรถว่า ถึงการ ยังความเพียรอันควรแก่ภาวะนั้นให้เป็นไปหนึ่ง ความร่าเริงย่อมมีเพราะอรรถว่า ฌานจิตนั้นเป็นอาเสวนะคล่องหนึ่ง สี่ข้อนี้จัดว่าเป็นความร่าเริง เป็นที่สุดแห่งปฐมฌาน นี้เป็นลักษณะสี่แห่งที่สุด เพราะเหตุนั้นจึงกล่าวว่า ปฐมฌานเป็นคนมีความงามในที่สุดด้วยถึงพร้อมด้วยลักษณะสี่ด้วยดังนี้ ต่อไปเป็นการอธิบาย แห่งบาลี ติวิทะ กัลยาณตา อาจารย์พวกหนึ่งพรรณนา อย่างนี้ว่า ในธรรมสามประการนั้น อุปจาระพร้อมทั้ง สัมภาระ องค์ประกอบชื่อว่าปฏิปทาวิสุทธิ อัปปนาชื่อว่า อุเปกขานุพรูหนา ปัจเจเวคนา ชื่อว่า สัมปหังสนาดังนี้ แต่เพราะว่า ในพระบาลีกล่าวไว้ว่า จิตอันถึงความเป็นหนึ่งแล้ว ย่อมเป็นจิตแล่นไปสู่ปฏิปทาวิสุทธิด้วย เป็นจิตอันอุเบกขาพอกพูนด้วย เป็นจิตอันญาณให้ร่าเริงด้วยดังนี้ เพราะฉะนั้น ปฏิปทาวิสุทธิ บัณฑิตพึงทราบโดยว่า เป็นบริกรรม มาภายในอัปปนานั่นเอง อุเบกขานุพรูหนา ก็พึงทราบโดยว่าเป็นจิต แห่งตัตระมัชฌตูเปกขาและสัมปหังสนา ก็พึงทราบ โดยว่าเป็นความสำเร็จจิต แห่งญาณอันทำให้ผ่องแผ้ว โดยยังภาวะ คือความ ไม่เป็นไปล่วงเลยการแห่งธรรมทั้งหลายเป็นอาทิให้สำเร็จ ถามว่า คำที่กล่าวนี้มีอรรถาธิบายอย่างไร แก้ว่า ก็อัปปนาเกิดขึ้นในวาระใด ในวาระนั้น จิตย่อมหมดจดจากหมู่กิเลส กล่าวคือนิวรณ์อันเป็นอันตรายแห่งฌานนั้น เพราะหมดจดแล้ว จิตก็เป็นธรรมชาติปราศจากเครื่องกั้น ดำเนินไปสู่สมถนิมิต อันเป็นสายกลาง อัปปนาสมาธิอันเป็นไปสม่ำเสมอนั่นเอง ชื่อว่า สมถนิมิต อันเป็นสายกลาง ก็แล ปุริมจิต อันเป็นอนันตรปัจจัยแห่งอัปปนาจิตนั้น เมื่อเข้าถึงความเป็นจิตมั่นโดยปริณามใน ชั่วสันตติเดียว ชื่อว่า ดำเนินสู่สมถนิมิตอันเป็นสายกลาง เพราะดำเนินไปอย่างนั้น จิตชื่อว่าดิ่งไปในสมถะนั้น โดยเข้าถึงความเป็นจิตมั่น ปฏิปทาวิสุทธิ อันยังอาการ ที่มีอยู่ในปุริมจิตนั้นให้สำเร็จ บัณฑิตพึงทราบโดยว่าเป็นบริกรรมมาใน อุปาทขณะแห่งปฐมฌานนั่นเอง โดยในดังกล่าวมาชนี้ก่อน เป็นข้อแรก อันหนึ่ง เมื่อจิตนั้นหมดจดแล้วอย่างนั้น พระโยคาวจร ต้องทำความขวนขวายในการชำระ เพราะไม่มีอะไรจะต้องชำระอีก ชื่อว่า เพ่งดูอยู่เฉยๆซึ่งจิตที่หมดจดแล้ว เมื่อจิตดำเนินสู่สมถะ โดยเข้าถึงความเป็นสมถะแล้ว พระโยคาวจรไม่ต้องทำความขวนขวายในการสมทานอีก ชื่อว่า เพ่งดูอยู่เฉยๆ ซึ่งจิตที่ดำเนินสู่สมถะแล้ว และเมื่อจิตนั้น ละความระคนด้วยสังกิเลสแล้ว ตั้งมั่นอยู่โดยความเป็นหนึ่ง เพราะความที่ เป็นจิตดำเนินสู่สมถะแล้วนั้น นั้น เพราะความที่ เป็นจิตดำเนินสู่สมถะแล้วนั่นเอง พระโยคาวจรไม่ต้องทำความขวนขวายในอันตั้งจิต ไว้มั่นโดยความเป็นหนึ่งอีก ชื่อว่าเพ่งดูอยู่เฉยๆ ซึ่งความตั้งมั่นโดยความเป็นหนึ่ง แห่งจิต อุเปกขานุพลูหนา บัณฑิตพึงทราบโดยว่าเป็นจิตแห่งตัตระมัชฌตุเปกขา โดยในดังกล่าวมานี้ อันหนึ่ง ยุคนัตถธรรม หมายถึงธรรมคู่ดุจคูดุจคู่โคที่เขาจับเทียมแอกเข้าด้วยกัน อันหนึ่ง ยุคนัตถธรรม กล่าวคือสมาธิกับปัญญา ที่เกิดในฌานจิตนั้น อันอุเบกขาพอกพูนแล้วอย่างนี้ เหล่านั้นใด เป็นธรรมไม่ล่วงเลยกันและกันคือเสมอกัน เป็นไปแล้วก็ดี อินทรีย์ทั้งหลาย มีศรัทธาเป็นต้นเหล่าใด เป็นคุณมีรสเป็นอันเดียว โดยรสคือวิมุตติ เพราะหลุดพ้นจากกิเลสต่างๆเป็นไปแล้วก็ดี พระโยคาวจรนั้น ยังความเพียรใดอันควรแก่ภาวะนั้น คือควรแก่ภาวะ คือความไม่เป็นไปล่วงเลยกันแห่งธรรมเหล่านั้น และความเป็นคุณมีรสอันเดียว แห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ให้เป็นไปก็ดี อาเสวนะ แห่งฌานจิตนั้นใด เป็นไปแล้วในขณะนั้นก็ดี อาการทั้งปวงนั้น ชื่อว่าสำเร็จ เพราะเป็นอาการที่พระโยคาวจรเห็นโทษและอานิสงส์นั้นๆในเพราะความสมอง และความผ่องแผ้ว ด้วยญาณแล้ว ยังจิตให้ร่าเริงคือให้หมดจด ให้ผ่องแผ้ว ได้โดยอาการนั้นๆ เพราะเหตุใด เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่า สัมปหังสนา บัณฑิตพึงทราบ โดยว่าเป็นความสำเร็จจิตแห่งญาณอันทำให้ผ่องแผ้ว โดยยังภาวะคือความไม่เป็นไปล่วงเลยกันแห่งธรรมทั้งหลายเป็นอาทิให้สำเร็จดังนี้ เพราะเหตุที่ในภาวนาจิตนั้นตัถะ เพราะเหตุที่ ในภาวนาจิตนั้น ญาณย่อมปรากฏด้วยอำนาจแห่งอุเบกขา ดัง พระบาลีว่า พระโยคาวจรย่อมเพ่งดูอยู่เฉยๆด้วยดี ซึ่งจิตที่ยกขึ้น ด้วยวิริยะสัมโพชฌงค์ อย่างนั้นแล้ว ปัญญินทรีย์ย่อมเป็นคนมีประโยชน์ ยิ่งด้วยอำนาจแห่งอุเบกขาและด้วยอำนาจแห่งปัญญา จิตย่อมพ้นจากกิเลสอันมีสภาพต่างๆด้วยอำนาจแห่งอุเบกขา ปัญญินทรีย์ย่อมเป็นคนมีประมาณยิ่งด้วยอำนาจแห่งความพ้น และด้วยอำนาจแห่งปัญญา เพราะพ้นจากกิเลสต่างๆแล้ว ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมีศรัทธาเป็นต้น ย่อมเป็นธรรมมีรสเป็นอันเดียว เพราะอาจคือความมีรสเป็นอันเดียวแห่งธรรมเหล่านั้น ภาวนาจึงมีดังนี้ เพราะเหตุนั้น สัมปหังสนาอันเป็นจิตแห่งญาณท่านจึงกล่าวว่าเป็นที่สุดแห่งปฐมฌาน บัณฑิตพึงทราบวินิจฉัยในปาฐาว่าปัตตมังชานังอธิคตังโหติปัทวีกสินัง นี้ต่อไป